สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้งานแอปพลิเคชัน Deabete Plus นะคะ แอปพลิเคชัน Deabete Plus แอปพลิเคชันเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเบาหวานด้านโภชนาการอาหารค่ะ ฟังก์ชันแรกนะคะ เป็นฟังก์ชันสมัครสมาชิกค่ะ ผู้ใช้สามารถสมัครสมาชิกได้โดยการกรอกเบอร์โทรศัพท์ กรอกชื่อ กรอกเพศ กรอก วันเดือนปีเกิด กรอก น้ำหนักส่วนสูง จากนั้นก็ เข้าไปเลือกรูปค่ะ แล้วก็กดตกลงค่ะ จากนั้นก็จะไปหน้าเงื่อนไขการใช้งาน ผู้ใช้ หลังจากอ่านเงื่อนไขการใช้งานเสร็จแล้ว กดยอมรับแล้วก็จะเข้าสู่หน้าแรกค่ะ ต่อไปเป็นการเข้าสู่ระบบนะคะ การเข้าสู่ระบบของเราจะเป็นการเข้าสู่ระบบโดยการใช้เบอร์โทรศัพท์ค่ะ แล้วก็หลังจากกดเบอร์โทรศัพท์เข้าไปแล้วนะคะ กดตกลง ระบบจะส่ง SMS ไปยัง เลขหมาย ปลายทางที่ท่านได้กรอกไปข้างต้นค่ะ แล้วก็จากนำรหัส OTP มากรอกในหน้าถัดไป แล้วก็สามารถเข้าสู่ระบบ มาสู่หน้าแรกได้ค่ะ โดยหน้าแรกจะมีฟังก์ชัน ต่างๆ เช่น ค่าแคลอรี่ ค่าคาร์โบไฮเดรต ค่าไขมันค่ะ แล้วก็มีการโชว์ ค่าดัชนีมวลกาย แล้วก็มีแสดง อาหารแนะนำค่ะ ไปเป็นฟังก์ชันยาค่ะ ฟังก์ชันแจ้งเตือนยานะคะ จะเป็นฟังก์ชันที่ มียาให้ผู้ป่วยเลือก หรือผู้ป่วยสามารถกรอก ตัวยาไปเองได้ค่ะ สามารถเลือกประเภทเป็นทานหรือเป็นฉีดได้ค่ะ แล้วก็สามารถเลือกจำนวนปริมาณ ว่าเป็นซีซีหรือเป็นเม็ดได้ค่ะ แล้วก็ผู้ป่วยสามารถเลือกช่วงเวลาว่ากินก่อนกินหลังกินกี่นาทีค่ะ ต่อไปเป็นฟังก์ชันสแกนอาหารค่ะ ในหน้าสแกนอาหารเราจะพบกับฟังก์ชัน Search ค่ะ ฟังก์ชัน Search เนี่ยค่ะ ผู้ใช้สามารถกดเข้าไป search หาเมนูอาหารที่สแกนอาหารแล้วไม่เจอได้ค่ะ แล้ว ฟังก์ชันสแกนอาหารค่ะ ก็กดปุ่มสีเขียวค่ะ จากนั้นก็จะเข้าไปสู่กล้อง แล้วก็นำ ไปสแกนอาหาร ที่เรากำลังจะรับประทานค่ะ ค่ะ และฟังก์ชันต่อไปเป็นฟังก์ชันระดับน้ำตาลค่ะ ฟังก์ชันระดับน้ำตาลเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้สำหรับบันทึกค่าระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ก็คือบันทึกค่ากลูโคส ค่าฮีโมโกลบิน แล้วก็เก็บค่า พวกนี้ค่ะไว้เป็นสถิติเพื่อไปให้คุณหมอเช็คได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นฟังก์ชันสุดท้ายค่ะ เป็นฟังก์ชันค้นหาเพื่อน เราสามารถค้นหาเพื่อนได้จากการ search จากเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังจากที่เรา search เบอร์โทรศัพท์เพื่อนแล้วนะคะ และเจอเพื่อนที่เราต้องการจะเพิ่มเพื่อนแล้วนะคะ เรากดเพิ่มเพื่อนไป และระบบจะขึ้นไปแจ้งเตือนที่เพื่อนคนนั้น หลังจากนั้น จะเป็นขั้นตอนการเข้าสู่ระบบไป เพิ่มเพื่อนค่ะ ค่ะ นี่คือการเข้าสู่ระบบไปเพิ่มเพื่อนนะคะ ก็จะเป็นหน้าเข้าสู่ระบบ แล้วก็หน้า OTP ค่ะ ก็ กดไปที่หน้าแรกค่ะ แล้วก็กดไปที่รูปกระดิ่ง ก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมา แล้วก็กดไปที่ยอมรับค่ะ จากนั้นก็จะมีข้อมูลขึ้นมาว่า คุณได้เป็นเพื่อนกับคนนี้แล้ว และหลังจากที่คุณได้เป็นเพื่อนกันแล้ว คุณสามารถดูข้อมูลของคนคนนั้นได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลน้ำหนัก ข้อมูล BMI หรือข้อมูล ค่าแคลอรี่ ในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์ หรือแม้กระทั่งข้อมูลการกินในแต่ละสัปดาห์หรือในแต่ละวันค่ะ